ดวงแรนดอมวันนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของใครเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ <coughs> ใบแรกนะ Three of Swords นะคะสามดาบเนี่ยขึ้นมาก็เป็นพลังงานของคนอกหัก ผิดหวังเสียใจเจ็บปวดมากๆนะคะ รักสามเศร้าก็ได้ ผิดหวังจากธุรกิจ ปัญหาครอบครัวได้เหมือนกันไพ่สามเหรียญหรือบางคนมีปัญหาการเงิน นะคะที่แบบอาจจะไปคุยนะกับคนกลางเกี่ยวกับบ้านอะไรเงี้ยอสังหา ที่ดินได้หมดนะคะไพ่สามเหรียญมาถ้าเป็นเรื่องความสัมพันธ์ก็รักสามเศร้า ชัดแล้วแหละว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับthird party ความสัมพันธ์แบบ 2-3 คน นะคะถ้าคุณกำลังอยู่ในสถานการณ์นี้นะ มาฟังว่าแรนดอมดวงวันนี้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ชัดละเรื่อง รักสามเศร้าเราสามคนนะขอดูนะคะว่าตอนนี้สภาพจิตใจของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะ คุณเจ้าของดวงนี้นะคะ The Magician นะ The Magician เป็น energy ของคนที่รู้ทุกอย่างนะคะรู้หมดแต่มันอดไม่ได้นะคะ คือไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ในจุดไหนของความสัมพันธ์นี้ก็ตาม ถ้าคุณไม่ได้เป็นคน สมมติคุณโดนนอกใจสมมติ คุณก็รู้ว่าเขาทำอะไรลับหลังคุณแต่ก็ทำอะไรไม่ได้คือมันเหมือนคนเก็บกดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นมือที่สามนั่นแหละบางทีคุณก็ไม่ได้อยากจะทำหรอกแต่ว่ามันฝืนความรู้สึกตัวเองไม่ได้แต่ถ้าคุณเป็นคนกลาง ก็รู้อีกแล้วว่าจะต้องแก้ไขปัญหานี้ยังไงรู้ว่าจะต้องจบปัญหานี้ยังไงแต่มันยังไม่อยากที่จะปล่อยอะไรประมาณนี้นะ energy มันแบบนี้เนาะ ขอดูนะคะแนวโน้มความสัมพันธ์ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหนเอ่ย Six of Swords นะคะ <coughs> The Hermit นะเชื่อว่าเหตุการณ์นี้นะคะ จะเป็นบทเรียนสอนคุณนะคะสุดท้ายแล้วคุณจะก้าวข้ามมันไปด้วยดีคือมีความเสียใจแหละนะ5ถ้วยอ่ะ อาจจะรู้สึกผิด นะอันนี้ลองเอาไป adapt ดูนะคะว่า คุณอยู่จุดไหนของเหตุการณ์นี้ <coughs> มีความรู้สึกผิดเสียใจเสียดายสูญเสียเกิดขึ้นการสูญเสียไม่ว่าจะเสียอะไรก็ตามเสียใจเสียคนรัก เสีย ภาพลักษณ์ ก็ได้ เสียวงสังคมเสียเพื่อน สิ่งที่คุณสูญเสียไปคือบทเรียน ที่คุณจะได้สติกลับมาว่า โอเค ฉันทำผิดพลาดไปแล้ว และฉันจะต้อง move on ออกจากจุดนี้ ให้ได้ คือรู้แล้วว่า ควรที่จะลงมือทำ ควรที่จะตัดใจ ควรที่จะทำยังไงได้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <coughs> แล้วอารมณ์ความคิดความรู้สึกของคนที่ อยู่ในเรื่องนี้เป็นยังไง <coughs> แฮงแมนนะคะ Nine of Wands โอเค ในฝั่งของ อีกคนหรือว่าบุคคลในเรื่องราวนี้ เขาดูไม่ค่อยทุกข์เท่าคุณนะ คนที่เป็นทุกข์มากที่สุดน่าจะเป็นคุณ คือถามว่าเขาเป็นกังวลไหมใช่ เขาคิดไหมใช่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะ เขาก็ยังมีความมั่นใจในสิ่งที่เขามี เขายังไม่ได้รู้สึกเศร้าโศกเสียใจหรือไม่ได้รู้สึกว่าเขาสูญเสียอะไร นะคะ อ่ะ ขอดูแนวโน้มนะคะ ความสัมพันธ์ ในครั้งนี้ว่าจะจบยังไง The Empress นะคะ ถ้า The Empress มาเนี่ยนะ The Fool King Sword นะคะ ก็คือถ้าสมมติคุณโดนนอกใจ ก็ ขอให้รู้ไว้ว่า คนรักของคุณเขาจะ เปลี่ยนแปลง เขาจะกลับมาเป็นคนดีคนเดิมของคุณแน่นอน คือคุณจะได้รับความรักที่ดี สุดท้ายแล้วก็ยืนหนึ่งนะคะ คือจะแฮปปี้มีความสุข สุดท้ายแล้วมันบทเรียนนี้มันสอนให้เราได้เรียนรู้การให้อภัยเรียนรู้การ แบบ อะไรควรไม่ควรอะไรนู่นนี่นั่น ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะถูกแยกออกจากกัน นะคะ คือเป็นอิสระต่อกัน อย่างเด็ดขาดชัดเจนแน่นอน ไม่ว่า ผู้ฟัง จะอยู่ในจุดไหนของเหตุการณ์นี้ก็ตาม แล้วถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่เข้ามาทีหลัง มันจะเป็นยังไง ก็ขอให้รู้ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะได้เจอความรักที่ดีนะ เพียงแต่ว่าคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องเข้มแข็งชัดเจนและตัดให้ขาด แล้วก็ต้องเป็น The Fool ที่พร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ Set Zero ให้ได้ แต่ทีนี้คือไพ่ The Fool เนี่ยมันเป็นไพ่ของคนที่ Innocent นะในบางครั้งอะมันดู <coughs> บริสุทธิ์ เกินไป เป็นตัวของตัวเองเกินไป อยากทำอะไรก็ทำจนบางครั้งมันไม่มี limit นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง ให้ limit กับตัวเอง ต้องมีมาตรฐาน ต้องมีเกณฑ์ในการคบ ในการคุยกับใครก็ตามหลังจากนี้ หรือว่าในความสัมพันธ์นี้ ควรที่จะให้มันชัดเจนว่าอันนี้ได้ อันนี้ไม่ได้ เมื่อไหร่ ที่ไหนอย่างไร สถานะไหนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วสิ่งนี้มันจะทำให้ไอ้ความสัมพันธ์แบบรักสามเศร้ารักซ้อนต่างๆ มันจบโดยบริบูรณ์แล้วคุณก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่แบบจริงๆ โอเคเนาะ ข้อความในวันนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับดวงแรนดอมในวันนี้ ถ้าชอบนะคะ ฝากกด ไลค์นะ กดแชร์ กดติดตามเป็นค่าครูให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ <coughs> สำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงนะคะ คลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย